สวัสดีครับทุกคนนะครับ ก็วันนี้มันมีเกมเกมหนึ่งน่าสนใจมากนั่นก็คือ Minnesota Timberwolves ครับ comeback จาก ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า แต้มนะครับ มาชนะ OKC ได้ในช่วง OT คือ คือมันทำได้ยังไง ถูกป่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน ซึ่งอ่ะเริ่มแรกครับมาที่ game chart ก่อนเนาะเกมจาก game chart เนี่ยทุกคนจะเห็นเลยว่าแค่ quarter สี่ quarter เดียวแม่งรูดแบบรูดเละเทะเลย เพราะฉะนั้นใจหลักความสำคัญของเราเนี่ยมันจะไปอยู่ตรง quarter สี่ด้วยนะฮะอ่ะแล้วก็ช่วง OT มันก็แบบมีขึ้นมีลงหน่อยๆ ถูกไหมซึ่งเดี๋ยวเราจะไปพูดกันนะครับ และเรื่องหนึ่งที่อาจจะต้องบอกไว้นะครับนั่นก็คือทางด้านเกมนี้ทางด้านของเชตไม่ได้ลงเล่นเนื่องจากเป็นแบบเป็นเกมพักคือเชตมันยังแบบอยู่ในช่วง minute restriction ถูกไหมเพราะฉะนั้น ไอฮาร์ก็จะเป็น big เพียงคนเดียวอ่าจริงๆมันมีเจเจลินด้วยแหละนะแต่ว่าตัวจริงคนเดียวก็คืออ่าไอฮาร์ถูกป่ะแต่ไอฮาร์ก็ดันแบบเล่นต่อไม่ได้ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นเพราะจมูกหรือเปล่า คือจริงๆเขาเล่นใน quarter สามด้วยนะ แต่ว่าแป๊บเดียวเนี่ย NBA บอกว่า ไอฮาร์เนี่ย left the game ก็คือออกจากเกมไปนะครับ ในช่วง second quarter with a bloody nose and did not return ซึ่งถ้าเราไปเช็ค box score จริงๆเนี่ยนะครับเหมือน ไอฮาร์เนี่ยจะลงมา สาม นาทีแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้ลงอีกเลย ซึ่งผมคิดว่าเขาน่าจะเขียนผิดจริงๆ น่าจะเป็น third quarter อ่ะอย่างไรก็แล้วแต่ครับนะฮะ quarter สี่มันเกิดอะไรขึ้นและช่วง OT มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะอ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูสิ่งนี้ก่อน ความน่าสนใจคือใน quarter จริงๆเอาดูใน quarter สามเป็น main ก่อนก็ได้ครับ ใน quarter สามเนี่ย เอส จี เอ มีไป สิบ แต้ม แล้วก็หก assist เรื่องนี้น่าสนใจยังไงฮะ เราไปดูกัน คือถ้าเราไปดูวิธีการปิดของ Timberwolves เนี่ยนะครับนะทุกคนจะเห็นว่าเนี่ยในช่วงเริ่มแรกในในในช่วง quarter สามเนี่ยหรือผมไม่ได้เช็คครึ่งแรกนะ แต่ก็น่าจะเป็นรูปแบบคล้ายๆกันนะ แต่ว่าอันนี้เขาปิดด้วย man to man ตามปกติถูกปะแล้ว เอส จี เอ ก็ drive เข้าไปอ่ะทำแต้ม and one ถูกไหมหรือจะเป็นลูกนี้อ่ะในช่วงในช่วงประมาณ สาม นาทีสุดท้ายเนี่ยเอ่อ OKC เริ่มกลับมาเล่นโซนแล้วนะครับอ่าไม่ใช่เริ่มกลับมาเล่นโซน เริ่มที่จะเล่นโซนเนาะอ่าแต่ว่า เอส จี เอ ก็อ่ายังทำแต้มได้นะครับ จริงๆอ่าถ้าจะให้ชัดเนี่ยไปดูที่ assist ดีกว่า เพราะว่า assist เนี่ยน่าจะชัดกว่านะครับ อันนี้ผมพยายามจะทำให้เห็นภาพว่าก่อนหน้าที่จะเป็น quarter สี่เนี่ยทางด้านของ Wolf ใช้วิธีอะไรอ่ะอย่างเช่นลูกนี้ก็ใช้อ่า double drag ถูกไหมลาก Naz Reid เข้า in อ่าเข้ามาใน action เนาะทางด้านของเจเลนคลาร์ครับก็อ่าเป็นตัว fight screen แล้วก็ไม่ได้สวิชนะเขาพยายามให้ Naz Reid เนี่ยขึ้นมา hedge หรือว่า show and recover ก่อน ถูกปะปั๊บพอเจเลนคลาร์กลับมาอ่า Naz Reid ก็ค่อยกลับไป ซึ่งมันก็กลายเป็นว่าอ่าโอเค คุณ open look ให้ Dort อะไรเงี้ย และที่สำคัญคือไอ้หก assist เนี้ยมันน่าสนใจตรงที่ เอส จี เอ เป็นคน decision making เว้ย ทุกคนจำคำนี้ไว้ให้ดีนะว่า decision making เอส จี เอ เป็นคนตัดสินใจว่าจะทำอะไร ถูกปะหรืออย่างเช่นลูกนี้ครับก็อ่ะเนี่ยอ่า high screen pick and roll ถูกไหม Naz Reid ก็ไม่ได้ drop แต่พยายามขึ้นมา hedge หรือว่า show recover ก่อน รอเจเลนคลาร์กกลับมานะแล้ว เอส จี เอ ก็แหวกเข้าไปได้สวิงออกมาให้ J-Dub นะครับยิงอ่ะคือรูปแบบเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะแล้วก็ช่วง สาม นาทีสุดท้ายอย่างที่ผมบอกว่าจะเล่นโซนเนาะซึ่งซึ่งการเล่นโซนเนี่ยก็ ก็บางทีมันก็ open อะไรบ้างอย่างเช่นอ่ะอันอันอันนี้ก็ไม่ถึงไม่ใช่โซนขนาดนั้นนะนะแต่ว่าเนี่ยอันนี้ก็คือ man to man มั้งรู้สึกไม่แน่ใจแต่แต่เหมือนจะ man to man แต่ว่าเห็นปะพอเป็นอย่างเงี้ยมันเกิด action อะไรสักอย่างหนึ่ง เอส จี เอ เป็นคน making decision จ่ายให้ตัว cut Aaron Wiggins อ่ะโอเค ทีนี้แม่งก็ห่างไปเลยเว้ย แต้มมันห่างไปเลยคำถามคือ quarter สี่แม่งเกิดอะไรขึ้นวะนะครับ quarter สี่เกิดอะไรขึ้น และ โอ เค ซี ครับ ยิง ยี่สิบเก้า ลง หก เว้ย ผมต้องบอกก่อนนะแบบอ่าบอกต้องบอกตรงนี้ก่อนที่ที่จะไปดูกัน นั่นก็คือ นี่เป็นหนึ่งไอเดียที่วันนี้มัน work ส่วนหนึ่งเพราะ โอ เค ซี ยิงไม่ลงด้วย แต่ที่ผมอยากทำคลิปเนี่ยไม่ไม่ผมไม่ได้บอกว่า scheme เนี้ย scheme นี้มันโอ้โหดีโหดร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีช่องว่างไม่ใช่นะ แต่ผมว่ามันเป็นไอเดียที่น่าสนใจเผื่อทีมไหนเอาไปใช้นะครับ แล้วก็ไป bet กับคนอื่นเอาอ่ะเดี๋ยวพาไปดูครับว่าว่าทางด้านของ Timberwolves เนี่ยเล่นยังไง คือ เอส จี เอ เนี่ยน่าจะลงมาประมาณนาทีที่ แปด ถ้าผมจำไม่ผิดนะ คือคือใน minute ที่ไม่มี เอส จี เอ เนี่ย Wolf มันก็ยังเล่นเกมรับปกตินะครับ Wolf มันยังเล่นเกมรับปกติ แต่พอ เอส จี เอ ลงมาแล้วเนี่ยอ่ะ เอส จี เอ ลงมาแล้วนะครับนำอยู่ เก้าสิบหก ต่อ หนึ่งร้อยสิบสาม ซึ่งผมก็คิดว่าไม่ได้พลิกแล้วผมก็ไม่ได้ดูด้วยเพิ่งมาดูเนี่ยก่อนที่จะเพิ่งมาแบบเก็บ detail หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยและเดี๋ยวดูครับว่า โอ เค ซี เล่นอะไร เอ้ยไม่ใช่ Timberwolves เล่นยังไง Timberwolves อย่างแรกครับเล่นโซนครับโซน สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหมไม่ใช่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง นะเล่นโซน สอง สาม เสร็จปั๊บแล้วพยายาม high pressure ครับ high pressure เนาะเพื่อเอาบอลออกจาก เอส จี เอ นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเห็นปะอันนี้คือโซน สอง สาม นะโซน สอง สาม แล้วก็ปึ๊บอ่ะยิงไม่ลงนะครับแต่ทีนี้เนี่ยทุกคนสังเกตว่ามันจะเริ่ม intense ขึ้นเรื่อยๆไอช่วง quarter สามที่ผมเห็นโซนเนี่ยมันเป็นโซน สอง สาม เหมือนกันก็จริงแต่สิ่งที่มันไม่ได้มี เข้ามาคือการ double team เอส จี เอ คือ เอส จี เอ เป็นคนถือบอลถูกไหม เอส จี เอ เป็นคนถือบอลในช่วง quarter สามเนี่ยโอเคเราอาจจะเห็นโซน สอง สาม อะไรอย่างนี้ แต่นี่คือ double team เอส จี เอ บวกโซน สอง สาม แต่นั่นยังไม่หมด แต่ว่าเรามาดูผลลัพธ์ก่อน เนี่ยพอ เอส จี เอ ถือเห็นไหม Terrence Shannon นะครับกับเอ่อน้องนาวเข้าไป double team force force เลย ซึ่งตรงนี้มันย้อนกลับไปที่ผมบอกว่า ตอนแรกเนี่ย เอส จี เอ เนี่ยไม่ว่าจะโซนหรือ man to man เอส จี เอ ส่วนใหญ่จะเป็นคน making decision ถูกปะแต่ว่าเนี้ยมันคือการ force ให้บอลออกจากมือ best player และให้ผู้เล่นคนอื่นที่อยู่ในสนามเนี่ย making decision แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ คือถามว่า เอส จี เอ ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีไหม ผมว่าก็ทำได้ครับ คือเมื่อเขาอยู่บนสนามเป็นคนถือบอล คุณจะดึง สอง เพราะฉะนั้นตอนนี้ โอ เค ซี แม่งคือ สี่ versus สาม แล้ว ถูกปะนี่คือ สี่ versus สาม แล้วครับ อยู่ที่ว่า โอ เค ซี จะ punish ได้หรือเปล่า และสิ่งที่เกิดขึ้นคือ wide open look ของ Alex Caruso แต่ไม่ลงครับ ให้ทุกคนจำคำนี้ไว้นะ อย่างที่ผมบอกว่าไอ้เชี่ยมันมันน่าสนใจเว้ย มันน่าสนใจ เนี่ยแล้วแล้วเดี๋ยวดูนะ อันนี้ก็เล่นโซน สอง สาม เห็นปะสอง สาม Alex Caruso พยายามมาสกรีน แต่สิ่งที่เจอคือซ้อนก็คือเขา leave เลยเว้ย แล้วอาศัย rotation ล้วนๆนะครับ Shannon ไปปั๊บ Naz Reid rotate ไป Dort ซึ่งถ้าถ้าถามว่าสำหรับผมก็ open ไหมก็กึ่งๆอ่ะนะครับ แล้วก็ punish ไม่ลง again นะฮะนะลูกนี้ก็ same ครับ มีคนพยายามมาสกรีนถูกป่ะ อันนี้ก็ลุม cover double team สองเหมือนกัน แอนอยู่อ่าแอนเป็นคนยืน สอง สาม ข้างล่าง ถูกป่ะ อันนี้ก็คือ leave Cason Wallace kick ออกไปให้ Cason Wallace นะ คือคือ เอส จี เอ อ่ะแม่งพยายามจะ create เองด้วย นึกภาพออกไหม แล้วก็เนี่ย คือแบบ คือแม่งเป็นไอเดียที่น่าสนใจ แล้วแล้ว โอ เค ซี แม่ง punish ไม่ได้เลย ผมย้ำนะว่าแม่ง punish ไม่ได้เลย เนี่ยดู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 อ่ะแต่แต่อันนี้แต่อันนี้แม่งเหมือนกลับมา man หรืออะไรสักอย่าง คืออยู่ดีล็อบดิลลิงแฮมแม่งไปอยู่แล้วหลอนน่ะเนาะแล้วก็ open look นะครับ นี่ก็ open look มาก ๆ แต่ไม่ลง คืออย่างที่ผมบอกอะ่ะ เนี่ย แล้วเราจะเห็นอีกแล้ว โซน สอง สาม double team เอส จี เอ เห็นปะโซน สอง สาม double team เอส จี เอ แล้วก็ เนี่ย คือ คือแม่ง punish กันไม่ได้ด้วยเว้ย คือถ้ามัน punish ได้อะมันก็จะอาจจะอีกเรื่อง แล้วเนี่ยก็เหมือนเดิม โซน สอง สาม พยายาม double team เอส จี เอ มันเป็นอย่างเงี้ยไปถึง โอ ที เลยเว้ย แล้ว เนี่ยดูดิ Open look มากๆ Open look มากๆ คือคือมันกลายเป็นว่า หลาย ๆ ครั้งอ่ะ คือตะกี้เราจะเห็นว่าเอ่อในช่วง quarter สี่นะตะกี้เราจะเห็นว่า เอส จี เอ พยายามเป็นคนแบบ last man to decision making อ่ะนึกออกปะเออ แต่ว่าแต่ว่าไอ้ scheme เหล่านี้แหละ เราจะเห็นได้เลยว่าในช่วง quarter สี่อ่ะ เอส จี เอ เป็นคน decision making อ่าไม่ได้ขนาดนั้นแล้ว เพราะว่าเขาต้องคลายบอลออก แต่ว่ามันก็จะได้เปรียบตรงที่ว่า OKC จะได้เล่น สี่ ต่อ สาม หลายครั้งมากอยู่ที่ว่าจะ punish ได้หรือเปล่านะครับ อันนั้นอันนั้นคือ scheme หลักเลยเว้ย อันนั้นคือ scheme หลักเลย เนี่ยเหลือ สี่ นาทีละ สอง สาม ไป เห็นปะเนี่ยคือแล้วมันคือ limit การ drive ของ เอส จี เอ ด้วย ทุกคนจะเห็นว่าโซน สอง สาม ข้างหน้าของ Wolf เนี่ย มันจงใจที่จะปิด driving lane เอ่อน้องนาวเปิดให้เข้าขวาแมคแดเนียลรอรอรอซ้อนตรง nail help ถูกไหมเนี่ย เห็นปะขยับแล้วก็ leave เจดับนะ อันนี้คารูโซก็มาสกรีนได้สวยนะ เนี่ย แล้วก็กลับมา สอง สาม แล้วพอไปที่ เอส จี เอ เห็นไหมพอไปอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวปุ๊บ สอง สาม สิ่งหนึ่งที่ผมเห็น detail นะ นั่นก็คือ ถ้าเป็น เอส จี เอ คุณจะโดนปิด driving lane ผู้เล่นอีกคนหนึ่งที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย จะทิ้งคนหนึ่งมาเสมอ แต่ถ้าสมมติบอลไปอยู่ที่ J ดับอ่ะสมมติไม่ใช่บอลอยู่ที่ J ดับทุกคนสังเกตป่าว่านาวไม่ได้ขยับมาปิด driving lane เว้ยเออ แล้วพอบอลกลับไป เอส จี เอ กลับไปปิด driving lane ใหม่เห็นปะอันนี้คือ detail เนี่ย เนี่ยชัดมาก ชัดมากนะครับ แล้วก็ punish ไม่ได้อีกครั้งหนึ่ง เออ คือ คือเอาง่ายๆ มันคือการเอา เอาบอลออกจากมือ เอส จี เอ อ่ะ อันนี้ก็เหมือนพยายามใช้ เอส จี เอ เป็นแบบเอ่อ middle middle man อ่ะเนาะ เพราะ เพราะว่า เพราะว่าลองมาหลายรอบแล้วแบบไอ้เชี่ยคนอื่นแม่ง punish กันไม่ได้ แต่ว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจว่า Wolf เล่นยังไงนะทำไมบอลไม่ไม่ถึง เอส จี เอ ตรง top of the key ตรง free throw line อย่างเงี้ย อ่ะ เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้แล้ว อ่ะ มาอย่างเงี้ย เห็นปะอัน อันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าโซนมันหลุดหรืออะไรนะ แต่ปิด diving lane เห็นปะปิด diving lane one on one หนึ่งคน เนี่ย พยายามปิด diving lane หนึ่งสองสามดูดิ what the fuck เห็นปะเนี่ย คือยังไงก็ได้ เอส จี เอ มึงห้าม drive แล้ว เนี่ย ก็อยู่ที่ว่าเพื่อนมึง มึง Alex Caruso มึงต้อง decision making แล้ว มึงต้อง decision making แล้ว ว่ายังไง ยังไง แล้วก็ tough แล้วก็ไม่ลงนะครับ ส่วนหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าเพราะว่าตัว low man ของ OKC มันไม่มี มันไม่มี big ด้วยหรือเปล่า เออ คือถ้าสมสมมุติว่า dunker spot เป็น I hard แทนเนี่ย ลูกนี้ก็คือ dunk แล้วนะ ถูกปะแต่ประเด็นคือมันเป็น Alex Caruso ไง แล้วแล้วเอ่อมาร์คแดงนอกก็ไม่ได้ใช้เจลินด้วย ไม่แน่ใจว่าพยายามจะ providing space มากกว่า size ด้วยหรือเปล่า เพราะเขาก็อาจจะยังเชื่อมั่นในลูกทีมอะไรเงี้ย อืมว่าโอเค ถ้าสมมติคุณ punish สามได้อะยังไงแต้มใหญ่มันก็ทิ้งห่างอยู่ดีถูกไหม แล้วก็มาอีกแล้ว คือเนี่ยคุณคุณจะเห็นอะไรแบบเนี้ยวนไปเรื่อย ซึ่งความ aggressive จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตรงนี้เห็นไหมว่าตอนแรกตอนแรกมันยังต่ำกว่านี้นะ อันนี้คือ Wolves ขึ้นสูงมาก เอส จี เอ พาบอลขึ้นมาเสร็จปั๊บ high double team แต่ยังอยู่ในโซน สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมปั๊บเนี่ยคายบอลออกคายบอลออกเสร็จ คือคือ สาม สี่ อีกแล้วอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีตัวที่ สี่ อยู่corner แล้วก็ vs สาม Alex Caruso เข้าไปเรียบร้อยครับ decision making ไม่ดี คือลูกนี้มันควรจะส่งให้ Aaron Wiggins อยู่แล้ว ถูกปะแต่พอคุณจะเข้าไปเองก็เรียบร้อยครับ ซ้อนอยู่ เห็นปะ turnover เนี่ย คือผมอย่างชอบบอกตรง ผมอย่างชอบ แล้วอันนี้ก็ลูกเดิม อันนี้คือ เอส จี เอ โดนเหมือนเดิมนะ แล้วสิ่งที่เพิ่มเข้าไปในช่วง สอง นาทีสุดท้ายของ Wolves คือ การพยายาม deny แล้วกันนะ การพยายาม deny เอส จี เอ เออ เนี่ยหนึ่งสองสามอันนี้ถ้านับแค่ low man นะ มันกลายเป็นหนึ่งสองสามอันนี้สามต่อสองแล้ว ถูกปะเพราะเจดับอยู่ใน space นี้ร็อบดิวปิดอยู่อเล็กซ์คารูโซเนี่ย ผมว่าอเล็กซ์แอบ decision late นะ นึกภาพออกปะแบบ decision making คือ late อะคือมันควรจะให้ จริงๆ อันนี้ควรจะ cut ด้วย ผมว่าลูกเนี้ย ลูกเนี้ยวิกกินควรจะวิ่ง cut ไม่ควรออกมาสามนะ คือควรจะวิ่ง cut ไปใต้แป้นเลย แล้วจริงๆอเล็กซ์ต่อให้จะวิ่ง cut หรือไม่วิ่งอ่ะ มันก็ควรจะส่งแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมันกลายเป็นว่า late decision พอ late decision เสร็จ โอเค เจดับ cut เจดับ cut เสร็จ มันก็ยังมี rim protect มันไม่เชิง good rim protect หรอก แต่ Shannon แม่ง frame ดี เรียบร้อยดิ ถูกปะเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็คืออีกสิ่งหนึ่งที่ที่มันกลายเป็นว่า success คือโอเค มันบอดด้วย อันนั้นอันนั้นผมไม่เถียงเลยครับ มันเป็นส่วนหนึ่งในการพ่ายแพ้ของ โอ เค ซี วันนี้การบอด quarter สี่ แต่อีกอย่างหนึ่งที่มันค่อนข้าง work มากเลยคือการ double team เอส จี เอ คลายบอลและให้คนอื่น decision making แทน ว้าว that's good that's good เนี่ยเห็นปะเนาะเนี่ย same shit ซึ่งซึ่งซึ่งถ้าเป็นคนอื่นถือบอลเนี่ย ก็อาจจะไม่ใช่ก็อาจจะหรอก คือถ้าเป็นคนอื่นถือบอลเขาก็จะไม่ทำอย่างนี้ นึกภาพออกไหมเออ แต่มาร์คแดงนอลอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ผมติต่างเอาเองนะว่ามาร์คแดงนอลอาจจะยัง trust ว่าโอเค คือมึงต้อง punish ได้สักลูกอะทุกคนนึกภาพออกไหมว่าไอ้เชี่ยมันไม่มีทางหรอกที่ที่ โอ เค ซี มันจะ punish สี่ต่อสามหรือ สาม ต่อ สอง ไม่ได้เลยแบบเป็น สิบ กว่า possession อะมันมันเป็นไปได้ยากมากแต่แม่งก็เสือกเป็นไง ถูกปะคือคือคือมันอาจจะเป็น good move มาก ๆ ก็ได้ที่ Daigneault พยายามจะ Daigneault ก็คงรู้อยู่แล้วว่าถ้าเชถือบอลขึ้นมามันจะโดนแบบนี้ แต่ว่าเขาคงเชื่อว่า โอเค ลูกทีมกูคง punish ได้บ้างแหละนะอ่ะเนี่ยมันก็เกิดเห็นไหมสี่ต่อสามเหมือนเดิมนะเนี่ยเห็นปะ corner ว่างอีกแล้วนะอ๋ออ่าอันอันอันนี้คือลูกตะกี้นะ อันนี้คือลูกตะกี้เออ อ่ะอันนี้อันนี้ลูกใหม่ละ เนี่ย แต่มันก็เหมือนเดิมอ่ะ ปุ๊บ เสร็จถึงอารอนวิกินอ่ะ ทีนี้detail อีกครั้งหนึ่ง ทุกคนเห็นป่าว่าว่าว่าช่วงเอ่อหกนาทีแรกของ quarter สี่เราอาจจะยังไม่ได้เห็นชัดขนาดนี้ว่า มันจะมีคนนึงพยายาม deny บอลที่จะกลับไปถึง เอส จี เอ อันนี้ซึ่งอันนี้ก็คือน้องนาวถูกปะ แล้ว อ่ะเนี่ยก็เล่นไป นะครับสี่ต่อสี่ Family Game ถูกปะเนี่ยเนี่ยให้ผมให้สังเกตน้องนาวนะปุ๊บน้องนาว face guard face guard เสร็จปั๊บ ตามตาม เอส จี เอ ปุ๊บ deny บอลที่จะมาถึง แล้วก็อ่ะสี่ต่อสี่ Family Game นะซึ่งลูกนี้ ซึ่งลูกนี้ก็คนอื่น decision making dot good good แล้วนะ คือคิดดีแล้ว แต่แม่ง fail Aaron Wiggins จับบอลไม่ได้ เจดับยังได้อยู่ แล้วเจดับให้อเล็กซ์อเล็กซ์ open look ไม่ลงครับ เห็นปะคือคือผมเลยบอกไงว่า ว่าจริงๆ ผมว่า มาร์คแดงนอกก็ก็คงคิดแหละว่า มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ <laughs> ที่มึงจะแบบพลาดอย่างนี้แต่แต่คุณไม่ชมคริสฟินไม่ได้นะ ผมว่ามันคือการ มันคือ concept ที่น่าสนใจมาก ๆ ว่า ผู้เล่นคนอื่นนอกจาก เอส จี เอ decision making ได้ดีแค่ไหน อ่ะ เอส จี เอ คลายบอล สามต่อ สี่ อีกครั้งหนึ่ง เจดับ swing corner รอบดิงลิงแฮมแม่งมาไม่ทันแล้วเว้ย เนี่ย open look Aaron Wiggins ไม่ลงนะครับ คือแบบผมนั่งดูแล้วโอ้โหเชี่ยแม่งสุดจัด นะครับ สุดจัด เนี่ย นะ แล้วลูกนี้ เอส จี เอ พยายามกินเองแต่ว่าไม่ลงแล้วก็ แอดแอดนะครับร้อยยี่สิบเอ็ดต่อร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ น่าสนใจเฮียคือผม ผมแบบ เออ น่าสนใจดีนะ คือ คือคือฟินช์แม่งโยนแบบ aggressive scheme สัสๆมาแล้วแม่งเสือก work อ่ะ เออ ก็ ก็น่าสนใจถูกไหมทีนี้กลับมาดูทางฝั่ง Timberwolves มั่งครับ ทางฝั่ง Timberwolves เนี่ย ยิงไป ยี่สิบสอง ลูกนะครับทำได้ไป สี่สิบเอ็ด แต้ม และได้free throw อีก สิบสี่ ครั้ง นั่นมาจากอะไรครับ นั่นมาจากอะไรครับ อย่าลืมครับว่า โอ เค ซี ไม่มี Rim Protector คือคือคือ quarter สี่เจลินวิลเลียมไม่ได้ลงเลย ซึ่งสำหรับผมเองเจลินก็ไม่ใช่ good rim protector ขนาดนั้น และ ก็โดนรัวๆครับ ทุกคนจะเห็นว่า in the paint ไม่ใช่แค่ in the paint มันคือ restrict restricted area แม่งแดกรัวๆแดกรัวๆ คือคือ Wolf แม่งแบบ แดกยับยับไม่ว่าจะเป็น transition จะเป็น half court อะไรเงี้ย นะครับ แม่ง attack the rim รัวๆ เห็นไหม attack the rim เน้นๆ เลยเนี่ย อันนี้ปึ้ง ปึ้ง and one นะครับ Terrence Shannon นะอ่ะอันนี้ transition เนี่ย ปั๊มปั๊มปั๊มอึสอึส มันไม่มี rim protector เว้ย เออ อันนี้ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่า transition หรือเปล่านะ อ่ะ อันนี้คือ miscommu มาก สาม คนเนี่ย แล้วก็สวิงไปให้ Nash Nash attack คือ คือถ้ามึงพ้นคนแรกอะเรียบร้อย เนี่ยเห็นปะคือคืออเล็กซ์คารูโซแม่งกลายเป็น low man คือถาม คือถามว่าอเล็กซ์เป็น low man ที่ที่กู๊ดไหม หมายถึง ถ้านับแค่ไซส์เขาการ positioning การ timing ของ low การเป็น low man หรือ helper มันกู๊ดครับ แต่ประเด็นคือ height ไง คือความสูงมันไม่พอไง เห็นปะคือแม่งโดนถลุงทลายแบบยู่อ่ะ ยู่อ่ะ เนี่ย พอผ่านตัวแรกมัน no rim protector มันก็เลยทั้งโดน free throw ทั้งโดน field goal attempt ซึ่งถูกครับ พอมันไปที่ โอ ที ก็ same shit same shit ไม่มีอะไรต่างเลยนะ ไม่มีอะไรต่างเลยครับ เนี่ย เอส จี เอ กึ่งกึ่งจะโดนแบบเดิมมันเนี่ยมันเหมือนคือโซนสองสามหรือเปล่าน่าจะใช่นะ เออ นะครับ คือแบบ ชัดเจนนี่คือรักที่พองเต็มใจอ่ะแต่ไม่แน่ใจว่า โอ ที มันกลับมาใช้ man man หรือเปล่า อาจจะไม่ต้อง aggressive ขนาดนั้นแล้ว แต่ว่าเนี่ยก็กลับมาใช้เหมือนเดิม อืม แต่ก็โดนบล็อกนะไอ้ช่วงสุดท้ายนะครับ ก็นี่แหละ ประมาณนี้แหละ ที่ที่ผมที่ผมเห็นนะ คือ คือค่อนข้างชอบ ค่อนข้างชอบไอเดีย แล้วแล้วแล้วมันดัน work ถามว่ามัน risk ไหม มัน risk ครับ คือ คือถ้าสมมุติ Alex Caruso ยิงลงสักลูกหนึ่ง ลูดอสยิง open look ลงสักลูกหนึ่ง Aaron Wiggins ยิงลงสักลูกหนึ่ง มัน โอ เค ซี ก็จะกลายเป็นบวก เก้า แล้วก็อาจจะชนะประมาณแปดอ่าชนะประมาณ เก้า แต้ม โดยที่ถ้าคุณ punish ได้อีกแค่ สาม ลูกอะนึกภาพออกปะเออ แต่ประเด็นคือ โอ้โห มัน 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 work จัด เพราะว่า โอ เค ซี แม่งยิง สาม แต้ม สิบสอง สิบห้า ลง สอง อย่างเงี้ย เนาะ นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ประมาณนี้แล้วกัน ยี่สิบ นาทีผมเข้าเชื่อว่าหลาย ๆ คนคงเข้าใจคอนเซปต์แล้วว่ามันเป็นยังไงเกมนี้นะครับ ย้ำครั้งสุดท้ายว่ามันอาศัยหลายอย่างนะ คอนเซปต์น่าสนใจ T-Wolf Punish เอ่อ T-Wolf Execute มันได้ค่อนข้างดี และ โอ เค ซี ก็เอ่อ choke ประมาณหนึ่ง ถ้าให้พูดกันตรงๆนะฮะ เอ่อ punish เองไม่ได้ด้วย อะไรไม่ได้ด้วย แต่ว่ามันก็มันเริ่มต้นมาจากที่ เอส จี เอ ไม่ไม่ได้เป็นคน decision making คนสุดท้าย เออ แต่ว่าเขาต้องเป็นคนแรกที่คลายบอลออกมาให้เกิด สี่ต่อสาม สามต่อสอง ไม่รู้ว่าทุกคนชอบคลิปนี้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าถ้าใครชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กด sub กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ